ทิมอน
บุมบ้า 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 บุมบ้าบุมบ้าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น หาว้ายทำไมฉันถึงต้องช่วยแกทุกครั้งเลยว้าย อย่าห่วงเลยเพื่อนฉันมาช่วยแล้วทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย เอาเลยกัดหัวเลย งาบคอหอยเลยงาบคอหอย เฮ้ยว่าแล้วไงเขาต้องมีประโยชน์
นาล่า เธอจริงๆเหรอ
เจ้าเป็นใครอ่ะ
ฉันเอง ซิมบ้า
ซิมบ้า ฮ่าฮ่า
ว้าว
เธอไม่อยู่เธอไม่อยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
<laughs> ได้ไงอ่ะโอ้ ดีจัง ว้าว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
เธอมาทำอะไรที่นี่
ถามได้ฉันมาทำอะไรเธอ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทีโบนนี่คือนาล่าจะเป็นเพื่อนรักของฉันเลยอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ เฮ้ยบุมบ้า มานี่มา นาล่านี่คือบุมบ้า บุมบ้านี่นาล่า
ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันก็เช่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดสักเดี๋ยวมาคุยกันก่อนสิเธอรู้จักเขาเขารู้จักเธอแต่เขาอยากจะกินเพื่อนเราแล้วทุกคนก็เห็นด้วยงั้นหรือ ฉันพลาดตรงไหน
ยินไว้ทิโมน
ถ้าใครรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ โดยเฉพาะแม่เธอ เขาจะรู้สึกยังไง
อย่าให้แม่ฉันรู้นะ อย่าให้ใครรู้ทั้งนั้น
จำเป็นต้องให้รู้ เขาคิดว่าเธอตายแล้ว
งั้นเหรอ
ใช่ สกาเล่าเรื่องวัวป่าเตลิด
งั้นเหรอ แล้วเขาพูดอะไรกับเธออีก
ไม่สำคัญหรอก เธอยังไม่ตาย หมายความว่า เธอคือเจ้าป่า
เจ้าป่าบร แม่สิงสาวเกิดอาการสับสนหรือไงจ๊ะ
เจ้าป่าฝ่าพระบาทกระหม่อมยินดีรับใส่
หยุดนะ
ไม่ใช่รับใส่ต้องรับใช้แต่อย่าคือไม่ใช่เจ้าป่า หรือใช่
เปล่า
ซิมบ้า
เปล่าฉันไม่ใช่เจ้าป่าอาจเคยเป็นว่าที่แต่นั่นมันนานมาแล้วนะ
เล่าแจ้งแถลงไขสินายเป็นเจ้าป่าแต่ไม่เคยบอกเราสักนิด
เดี๋ยวฉันยังเป็นคนเดิม
แต่มีอำนาจ
ขอเวลาเราตามลำพังสักเดี๋ยวได้ไหม
นี่ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรพูดต่อหน้าเราก็ได้นะซิมบ้า
นายไปก่อนดีกว่า
เริ่มแล้วไหม พอมีอำนาจขึ้นมา
ทีโบนกับบุมบ้า แล้วเธอจะชอบเขา อะไรอ่ะ ทำไมเหรอ
มันเหมือนกับเธอเกิดใหม่เลย มันมีความหมายมากมายกับพวกเราทุกคน โดยเฉพาะกับฉัน
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ
ฉันคิดถึงเธอจริงๆ
ฉันก็เหมือนกัน
บอกให้นะบุมบ่าน้ำเน่า
โอ้ ขอโทษ
ไม่ใช่แกพวกเขา เธอ2 ต่อ 2
ผิดด้วยเหรอจ๊ะ
สิ่งดีๆเริ่มจะเกิด
อะไร
เจ้าตัวคงยังไม่รู้
ใคร
ก็คือความรักที่เขานั้นมีให้กันจากนี้คงมีแต่เรา
อ๋อ
ช่างเป็นเวลาที่ชื่นใจ ดูทุกแห่งช่างสวยงามช่างเป็นยามเย็นที่แสนจะโรแมนติก ทั้งที่คง ไม่นาน
รู้แล้วถ้าอยากจะกินเนื้อที่อร่อยสักชิ้นคอยลองพูดว่าสิอร่อยล้ำอย่างนี้ แล้วมาชิมกันเลยแซ่บกำลังพอดีเชิญเลยสิเดินตรงเข้ามา เร่เข้ามามะ
ยับยับยับ
ชิมสเปคอน
ยับยับยับ
หมูตัวอ้วนใหญ่
ยับยับ
กินกันไปพุงอ้วนกลมเฮ้